สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายสุภาไอซ์แลนด์นะคะ ยายจะพามาดูภูเขาไฟระเบิดนะคะ ตอนนี้ยายก็นั่งดูข่าวอยู่นะคะ นั่งดูข่าวอยู่ เดี๋ยวยายก็จะพาไปดูนะคะว่าอ่าภูเขาไฟระเบิด เขาไม่ เอ่อเปิดให้คนเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ เขาไม่เข้าไปดูให้ไปดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ยายกำลังนั่งดูข่าวอยู่ค่ะ นั่งดูข่าวอยู่นะคะ เห็นไหมคะมันพุ่งขึ้นสูงมากเลย ควันขโยงเลย เต็มไปหมดเลย ระยะทางก็ห่างจากบ้านยายขับรถไปก็ครึ่งกิโลค่ะครับ ขับรถไปก็ครึ่งกิโลนะคะ ไปจอดดู แต่เขาไม่เปิดให้เข้าไปดูข้างในนะคะ เพราะว่าจะมีรถตำรวจนะคะ รถตำรวจกั้นไว้ รถตำรวจกั้นไว้นะคะ โอเคนะคะ อันนี้ยายก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วเห็นรถไหมคะ รถจอด อ่ารถจอดเป็นแถวเลย คนเขาก็จะมาดูนะคะ มาดู มาดูภูเขาไฟระเบิด ยายก็เอารถไปจอดอยู่ตรงนู้น ตรงหัวมุมนั้น รถตำรวจเขากั้นอยู่นะคะ รถตำรวจเขาจะกั้นอีกทาง ทางที่ภูเขาไฟระเบิด เขาไม่ให้ไป เขาไม่ให้ไป เขาเอาให้ไม่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ยายก็กำลังจะเดินขึ้นไปถ่ายนะคะ กำลังจะเดินขึ้นไปถ่าย บางคนเขาก็เดินลง ยายก็เดินขึ้นไปเนี่ยสะพาน สะพาน นะ โอ้หมอกควันขึ้นขโยงเลยนะคะ หมอกควันขึ้นขโยงเลย หลายๆท่านเขาก็อยากมาเห็นเนาะ อยากมาเห็นนักท่องเที่ยวนะคะเนี่ย ทั้งนักท่องเที่ยวทั้ง คนไอซ์แลนด์ ทั้งคนไอซ์แลนด์มาดู มายืนดูอยู่จุดนี้ เพราะฝรั่ง เขาก็ มาเที่ยวเนาะ พอรู้ว่า ภูเขาไฟระเบิดเขาก็มา เขาก็มากัน เขาอยากจะไปถ่าย ก็ไปถ่ายไม่ได้ ไปถ่ายไม่ได้ โอเคนะคะ ยายก็พาดูอยู่จุดนี้นะคะ ทุกท่านค่ะ เพราะมันมีจุดเดียวที่มองเห็น ควันขึ้นขโยงเลยค่ะ ควันขึ้นขโยงนะคะ ยายก็จะเปิดเสียงนิดหน่อย เอ่อ เพราะว่าต้องปิดเสียงทั้งลมทั้งควัน ทั้งลมทั้งควัน ฝนก็ตกด้วยนะคะ ฝนก็ตกด้วย นะคะ ทุกท่านค่ะ ดูอยู่ไกลมากค่ะ อยู่ไกล ก็พอแต่มองเห็นเปลวไฟนะคะ ลองมองเห็นเปลวไฟ เพราะว่าภูเขาไฟระเบิด อ่า ตรงนี้เนี่ย เที่ยวนี้เนี่ยเขาจะไม่ให้คนเข้าไปเลยนะคะเพราะเขาไม่แน่ใจว่ามันจะระเบิดต่อตรงไหนแล้วมันก็ไหลไปทั่วนะคะไหลไปทั่วบางคนอาจจะเห็นในข่าวเลยนะคะเพราะว่า บางคนก็เอาโดรนบินอยู่เนี่ย ยายก็ไม่ได้จับโดรนเขานะคะยายไม่จับโดรนเขา ยายก็ มาถ่าย ถ่ายก็ต้องปิดเสียงนะคะเพราะว่าหลายท่านเขาก็คุยกัน น้องแนงน้องแนงยายก็ปิดเสียงมั่งเปิดเสียง ยาย เดี๋ยวยายเดินลงไปข้างล่างยายก็จะเปิดเสียงสักนิดหนึ่งนะคะ เดินลงไปในเนินข้างล่างเนี่ยมันเดินลงไปได้อยู่ พอจับภาพได้ มันก็ถ้าไป เลยไปอีกนิดนึงมันจะจับภาพใกล้กว่านี้นะคะ เที่ยวที่แล้วยายก็เคยมาถ่ายอยู่ตรงนี้ เพราะเขาไม่ให้ไปทางโน้น มันไหลแรงมากค่ะยายดูในข่าวมันไหลมาเยอะ ไหลมาเยอะนะคะเนี่ยยายก็ซูมกล้องให้ดูเลยนะคะทุกท่านค่ะ ยายซูมกล้องให้ดู จับภาพได้พอประมาณนะคะจับภาพได้พอประมาณ อืมประมาณ ดูนะคะ มันก็พลุแล้วมันก็ ไหลไปนะคะไหลไปแล้วดูในทีวีมันจะชัดกว่านะคะทุกท่านค่ะ ดูในทีวีจะชัดกว่า ยายก็ เป็นกล้องโทรศัพท์เนาะซูมก็ซูมได้แค่นี้ประมาณแค่นี้นะคะ มันไม่ใช่กล้องไอ้ไอ้ถ่ายรูป มันไม่ใช่กล้องถ่ายรูป มันเป็นกล้องโทรศัพท์ยายก็ใช้โทรศัพท์ถ่าย ถ่ายทำนะคะทุกท่านค่ะ ใช้โทรศัพท์ถ่ายทำ ถ่าย ได้ประมาณ สิบเอ็ดนาทีนะคะ ยายถ่ายได้ประมาณสิบเอ็ดนาที พอได้เห็นเนี่ย พยายามซูม พยายามซูมซูมได้แค่นี้ ซูมได้นะแค่นี้นะคะทุกท่านค่ะพอได้เห็นเปลวไฟ ควันขึ้นเยอะควันขึ้นเยอะมากเลยควันจะเยอะกว่า เพราะ ปกติแล้วทำพุ่งเยอะๆนะควันมันก็จะไม่ค่อยมีนะคะอันนี้มันเริ่มลดลงแล้ว มันก็หลายชั่วโมงเนาะตั้งแต่ตอนพุ่งยายก็ไม่ได้มา พุ่งที่แรกยายไม่ได้มา เพราะยายจะอยู่บ้าน รอให้ตากลับบ้านมาก่อนพอตากลับมายายก็ หาข้าวให้ตากินแล้วยายก็ขับรถออกมา ถามตาว่าฉันจะไปดูภูเขาไฟระเบิดเขาก็บอกโอเค ยายก็ขับรถมานะคะตอนที่ยายถ่ายทำนี้ก็ เวลาก็สามทุ่มนะคะทุกท่านค่ะสามทุ่มแล้วนะคะสามทุ่มที่ไอซ์แลนด์ยังไม่มืดนะคะทุกท่าน ตำรวจเขาก็อยู่คุ้มกันอยู่เขายัง ดูแลรักษาผู้คนไม่ให้ไปนะคะ เขาก็จะเขียนว่าอันตรายอันตราย เขาไม่ให้ไป อยู่ในเขตอันตราย พอเราเอาโทรศัพท์ไป แล้วขับรถผ่านตรงนั้นเขาจะแจ้งมาในโทรศัพท์เลยนะเลยนะห้ามไป เดี๋ยวก็ ก็โดนเอ่ออีก ก็โดนอีกนะเขาก็จับ จับสัญญาณได้หมดนะคะทั้งโทรศัพท์ทั้ง รถนะคะว่าเราไปจุดตรงไหน นะคะทุกท่านค่ะ ยายก็พามาดูประมาณแค่นี้ใคร อาจจะดูว่าทำไมภาพมันนิ่งอยู่ตรงนี้ ว่ายายตั้งกล้องขากล้อง ก็จับอยู่ตรงนี้ยายไม่ได้ขยับเขยื้อนนะคะทุกท่านค่ะ ขยับเขยื้อนแล้วต้องตั้งอยู่จุดเดียวเพราะมันเห็นอยู่จุดเดียว จุดอื่นมันมีแต่ควัน จุดอื่นมีแต่ควันนะคะมันก็ยาวนะคะ ดูในข่าวได้มันยาวเจ็ดเมตรนะคะ ยาวเจ็ดกิโล เจ็ดกิโล ความยาวของมันนะ อ่าฮะ มันไหลยาวประมาณเจ็ดกิโล ประมาณที่แบบว่ามัน ควันมันจะขึ้นเยอะนะคะควันขึ้นเยอะนะคะ ควันขึ้นเยอะในจุดตรงนี้ที่เห็นเปลวไฟนอกนั้นก็มีแต่ควัน มันเริ่ม ซานะ เริ่มซาลงแล้ว พวกพวกนี้ก็คงจะหมดมั้งค่ะ พวกนี้ก็คงจะหมด มันพุ่งไม่นาน พุ่งเป็นลาวาแล้วมันไหลเป็นแก๊สแบบไหล ไปเรื่อยๆตามภาษามันยิ่งพุ่งมามันก็ไหลไปทั่ว ไหลไป ไป ที่บ้านผู้คน บ้านผู้คน นะคะทุกท่านค่ะ เพราะว่าจุดตรงนั้นเขาก็ ไม่ให้คนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาไม่ ไอ้รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนตอนระยะนี้ที่มันระเบิดโดยที่ไม่มี แผ่นดินไหวนะคะทุกท่านคะแผ่นดิน ก็ไม่ไหวนะไม่มีใครรู้ว่ามันจะระเบิดตอนไหน อยู่ๆมันก็พุ่งขึ้น เดี๋ยวพุ่งขึ้น พุ่งขึ้นแล้วก็ ไหลไปเลยพุ่งแรงมาก พุ่งแรงมากค่ะพุ่งแรงมาก นะคะ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกท่านค่ะฝากคลิปนี้ด้วยคลิปภูเขาไฟระเบิดดูใหญ่ก็อ้อมให้ดูฝั่งนี้คือว่าอ่า มันมีแต่ หมอก มีแต่หมอก เห็นไหมคะ หมอกควัน ยายก็ไม่ไม่ใส่กล้องไปตรงไหนยายตั้งกล้องไว้เพราะมันเอียงไปก็เจอคน คนก็ยืนรอบข้างๆนี้นะคะ ยืนรอบข้างๆยาย ยายต้องปิดเสียงไม่ให้เขา อ่าเพราะคู่คุยแล้วเสียงมันแทรก เสียงมันแทรกเยอะนะคะ ทุกท่านค่ะเสียงมันแทรกเยอะ เปิดอยู่ช่วงหนึ่งให้รู้ว่ายายมาถ่ายจริงนะคะยายไม่ได้ก๊อปปี้ ยายมาถ่ายทำ ขับรถมาครึ่งชั่วโมงค่ะครึ่งชั่วโมงทุกทีอ่าถ้ามันระเบิดข้างบนภูเขาสูง ยายก็ขับไปนะคะขับไปที่ภูเขาสูงๆนะคะทุกท่าน ขับไปที่ภูเขาสูงๆนะคะ ยายก็พยายามเนาะหา คลิปที่แบบว่า มันมีข่าวอะไรออกมาใหม่ๆยายก็ พามาชมนะคะพามาดู พามาชมพามาดู การถ่ายทำของยายก็มีแค่โทรศัพท์ค่ะไม่มีกล้อง การถ้าจะซื้อกล้องยายก็ตัดต่อไม่เป็นนะคะกับกล้องเข้าไปที่คอมยังตัดต่อที่คอมไม่เป็นค่ะยังตัดต่อที่คอมไม่เป็น โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พามาดูพามาชม ยายอยู่นี่ยายทำได้แค่ไหนยายก็จะทำให้ลูกๆหลานๆดูนะคะ ดูแค่เปลวไฟ <laughs> ดูแค่เปลวไฟ ทุกทุกทีถ้าเกิดว่ายายอยู่ที่นี่ถ้ารู้ภูเขาไฟระเบิดยายก็มาถ่ายทำนะคะ ถ่ายทำทุกที เที่ยวที่แล้วยายก็เดินไปตั้ง ยี่สิบสี่กิโลนะคะยี่สิบสี่กิโล อ่าฮะ เดินไปทาง ขับรถไปจอดเดินเข้าไปก็สามชั่วโมงทั้งไปทั้งกลับ หกชั่วโมงอือฮะ หกชั่วโมงอยู่อีกชั่วโมงหนึ่งเป็นเจ็ดชั่วโมงทั้งวันเลยเออเพื่อจะได้คลิป เพื่อจะได้คลิปเพื่อจะถ่ายทำให้ลูกๆหลานๆได้เห็นนะคะว่าภูเขาไฟระเบิดเป็นยังไง นะคะ ยายก็ มาส่งข่าวให้ลูกๆหลานๆหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนได้ทราบนะคะว่าประเทศไอซ์แลนด์มีอะไรมากนะคะ นะคะทุกท่านค่ะ นะคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายยายสุภาไอซ์แลนด์ค่ะบ๊ายบาย